ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ วันนี้ไทยจะพาไปทำบุญพิธีปิดทองวัดสว่างอารมณ์นะครับผมพร้อมพิธีจารมือหลวงปู่แป๊ะหรือหลวงพ่อแป๊ะนะครับผม และพิธีอาบน้ำมนต์จาก สามเกจิดังเลยทีเดียวนะครับผม จากวัดท่าเสา อาจารย์เก่ง จังหวัดสมุทร
เปิดด้วยธาตุทั้งสี่เปิดด้วยขันธ์ทั้งห้าเปิดด้วยบารมีแห่งบิดาและมารดาเปิดด้วยบารมีแห่งครูบาอาจารย์
สาครและนครชัยศรีก็คืออาจารย์เต่านะครับผม วัด สุประดิษ
เปิดด้วยบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปิดด้วยพระเจ้าห้าพระองค์เปิดด้วยนะโม
ฐารามและ อีก ท่านหนึ่งก็คือ หลวงปู่ดุสิต
พุทธายะปสิทธิ
วัด พระลอยนะครับผม
เม
อนุโมทนาสาธุสาธุชมร่วมกันครับ
อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขอเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เบื้องเกล้าเบื้องผมขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่เบื้องตาซ้าย
ครับขณะนี้หลวงปู่ดุสิตก็ได้ลง ณหน้าทองหรือ
ขออัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่เบื้องบาขวาขอเชิญพระแม่ธรณีมาอยู่เบื้องเหนือขอเชิญพระแม่คงคามาเป็นลำลายขอเชิญพระพายมาเป็นลมปากขอเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวาลขอเชิญพระกาฬมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใดพูดใดภายใดจะได้มาเบียดเบียนบีชาอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญบุญครูในหนหลังจงประสิทธิให้เป็นมงคลในการบัดนี้โอมบุรุเทวะนะมามิข้าพเจ้า
ลง ณ พิธี อันเข้มขลัง พิธีการอาบน้ำมนต์ด้วยนะครับผมหลวงปู่ดุสิตวัดพระลอยจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ วัดสว่างอารมณ์ตั้งอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีนะครับผม จังหวัดนครปฐม อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาที่วัดสว่างอารมณ์นะครับเพื่อขอพร หลวงพ่อแป๊ะหรือพิธีจารมือเพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิตหรือทรัพย์สินครอบครัวเราอยู่เย็นเป็นสุขด้วยนะครับผมจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับผม กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผมชมร่วมกันครับพิธีอาบน้ำมนต์หรือพิธี เสริมดวงจานมือวัดสว่างอารมณ์ครับผม รวมทั้งสามเกจิดังเลยทีเดียวนะครับวันนี้ ชมร่วมกันครับ
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยตถาคโตสิทธิเตโชสิโตจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะโสถีภวันตุเตภวันตุเต นะโมพระพุทโธสันโธโมสุนาโมพุทโธ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ หลวงปู่ดูสิตมากระซิบบอกเบาๆว่า ญาติโยมสาธุชนท่านใดที่ต้องการอาบน้ำมนต์รัตนมาลา ให้เดินทางไปที่วัดพระลอยนะครับผม จะเป็นเวลาในนั้น ให้ติดตามหรือคอมเมนต์มาทักทาย หรือติดตามในเพจของวัดพระลอยหรือติดตามเพจของ หลวงพี่ทัศน์วัดพระลอยนะครับผมหรือหลวงปู่ดุสิตวัด พระลอยครับ ว่าจะมีพิธี อาบน้ำมนต์รัตนมาลาในวันไหนเดือนไหนวันที่เท่าไหร่ อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายนะครับเดี๋ยวไทยจะตอบคอมเมนต์ให้ทุกๆท่านเลยครับผม ชมร่วมกันครับ
เยอะมากเลยนะอาจารย์เต่าเนี่ยสุดยอดครับก็ ทั้งหมดนี่ชื่อเสียงโด่งดังมากวันนึงก็รวมเข้าวัดประมาณพันกว่าคน นะอยู่ข้างวัดกลางบางแก้วอยู่ในที่อำเภอนครชัยศรีนะติดกับโรงพยาบาลนครชัยศรีอาจารย์เต่านะครับก็ก็เป็นศิษย์รักของอาจารย์แป๊ะนะศิษย์รักของอาจารย์แป๊ะนะครับ ครับก็ ทำบุญแล้วจะศรัทธานะครับเปลี่ยนที่ไม้ตีบุญหรือไม้พระป่าครับหนึ่งร้อยแล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าที่
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ
เอาของดีไปมอบให้นะ
เวลาอันรอคอยที่จะอาบน้ำมนต์
ครับเดี๋ยวนำนิมนต์
เป็นสิริมงคล
ครับเดี๋ยว
ต่อตัวท่านเองหรือต่อตัว
ประกาศประกาศครับ
ญาติผู้ชมทุกท่านก็มาถึงแล้วครับเวลานั้นเดินทางมาถึงแล้ว อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิชมร่วมกันครับพิธีเริ่มครับ
ในพิธีเริก ขออาราเทวตาเพียงภูมิปาโรเรก มหัทธโนเรกสัพพระพรแห่งเรกเศรษฐีองค์สมเด็จพระร่วงโรจนฤทธิ์วัดองค์พระปฐมเจดีย์ขอสิ่งขอพรขอบารมี อาราธนาหลวงพ่อวัดไร่ขิงขอศีลขอพร ขอบารมีอาราธนา หลวงพ่อสมหวังวัดกลางบางพระขอศีลขอพร ขอบารมีอาราธนา องค์สมเด็จพระพุทธชินราชองค์สมเด็จพระพุทธชินสีขอสิทธิ์ขอพรขอบารมี อาราธนาพระแก้ว
ครับขณะนี้ฝ่ายญาติโยมสาธุชนลูกศิษย์ลูกหาก็ได้เดินทาง ตามแถวเพื่อจะอาบน้ำมนต์เป็นสิริมงคล แด่ตัว ท่านเองหรือครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขด้วยนะครับผม ชมร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุร่วมกันครับ
หลวงพ่อวัดเขาตะเขา หลวงพ่อพระจักรพรรดิ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับผม กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม กิจกรรมพิธีอาบน้ำมนต์ครั้งนี้ ก็เสร็จสมบูรณ์ด้วยดี ญาติบุญหรือลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านที่เดินทางผ่านไปมาไม่ผิดหวังเลยนะครับผม ขอให้โชคดีมีชัยจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับ โชคดีตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผม ขอล่ำลาไปแล้วครับได้เจอกันคลิปหน้านะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
วันที่สิบเก้านะจะมีการอาบน้ำมนต์อีกวาระหนึ่งเนาะ เพราะงานก็จะเริ่มที่สามเนาะอาบอีกวาระนะสิบเก้าสิบเก้าสิบเก้า จะได้ก้าวหน้าก้าวไปเนาะวันนี้ก็วันที่ ขอบใจพระอาจารย์เก่ง ขอบใจพระอาจารย์เต่า ขอบใจพระอาจารย์ดุสิตนะว่านำแก่ๆเนาะ ไล่อายุแก่ๆเอารองเท้า เออเก็บ